สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้าอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานมินิค่ะ มินินะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่1.10 เมตรนะคะ body เป็นงานไม้ประดู่ค่ะทำเป็นด้านนะคะ เป็นสีด้านนะคะ ผลงานของช่างแอมค่ะ ปีกกว้าง 45 นะคะ ระบบไก safe ค่ะ ขึ้นลูกด้วยนกนะคะ safe ข้างค่ะ ตัวนี้นะคะใส่ลูกดอกได้นะคะ 5 มิลใส่ได้นะคะ เป็นเซตงานสะพานนะคะ ขึ้นยางเยอะได้ แล้วก็ใส่ลูกดอก 5 มิลได้นะคะ มินิค่ะ ช่วงชักก็อยู่ประมาณ 55-60 นะคะ โดยประมาณ ใส่ลูกดอก 5 มิลได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ตัวนี้ลื่นมาก ใส่ลูกได้ลื่นมาก อันนี้เป็นลูกดอก 5 มิลนะคะ แม่ค้าจะลองใส่แล้วเอาเข้าให้ดูนะคะ ไก่ เอาลูกนะคะ โดยการเอาเข้าเองก็ได้นะคะ แล้วเอาลูกดอกเข้าเอง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ safe ข้างนะคะ safe ด้านข้าง นะ แต่ถ้าเราจะเอาลูกมารอนะคะ คือขึ้นลูกด้วยนก กดนกค่ะ ลูกก็จะไม่ออกไปนะ คือเข้าที่แล้ว แล้วก็ safe ได้ตามปกติค่ะ ไก่นุ่มมากนะคะ แล้วก็งานเนียนมากเลยค่ะ เป็นสีด้านนะคะ แม่ค้าชอบ คือมันจะไม่วิบวับหรอกค่ะ แต่ว่ามันคงเนื้อไม้ได้สวยอะค่ะสำหรับสีด้านนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบ อุปกรณ์แถมพร้อมเลยค่ะ ลูกดอก 5 ดอก ยาง 2 คู่กระสวยสาย PE นะคะ มีแว่นเลนส์โพลาไรซ์นะคะ แถมให้ด้วย แล้วก็เสื้อร้าน 1 ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ รวมส่งและเก็บปลายทางอยู่ที่ 4,500 บาทค่ะ เก็บปลายทางนะคะ ID Line ค่ะ และเบอร์โทรนะคะ 0867604679 นะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนานนะคะ ผลงานของช่างแอมค่ะ จำหน่ายโดยร้านลุงผู้ใหญ่นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่มีการเรียกเก็บมัดจำใด ๆนะคะ โปรดระวังมิจฉาชีพนะคะ ใช้ชื่อเดียวกันใช้รูปของร้านไปนะคะ เพื่อกระทำการ ทุจริตนะคะ ระวังกันด้วยนะคะทุกคนเพจร้านลุงผู้ใหญ่นะ โลโก้ค่ะ โปรไฟล์นะคะ สีเหลืองนะจ๊ะ อย่าลืมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพนะคะ แอบอ้างนะคะ แล้วก็โดยการใช้ชื่อแล้วก็รูปภาพของทางร้านนะคะ เพื่อ เอาไปหลอกลวงต้มตุ๋นนะคะ สร้างเพจปลอมนะคะ ระวังกันด้วยนะทุกคน มีคนโทรมาโวยให้แม่ค้าฟังหลายคนละ สนใจทักมานะคะ มินิมินิ สวยค่ะ ตัวนี้ถูกใจมากเลย งานลื่นมาก ระบบไกคือดีเยี่ยมเลยค่ะ ขึ้นยางเยอะได้เลยนะคะ ตัวนี้ช่องยางก็อยู่ที่4เส้นนะคะ อ่ะโอเค สนใจแล้วทักมา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ